กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้คริปโตนะครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บไซต์นะครับผมนะขุดเหรียญ Bitcoin มาใหม่นะครับผมนะสมัครครั้งแรกรับไปแรงขุด หนึ่งร้อยยี่สิบ GH/S ฟรีนะครับผมนะก็เว็บมาใหม่นะครับแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะ ก็อย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องเต้คริปโตด้วยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมสมัครนะครับว่าสมัครยังไงนะครับไป let's go เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะอย่างแรกกดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้เข้ามาก็ให้ท่านผู้ชมมากดตรงที่ Register Station ตรงนี้ครับตรงนี้เราใส่ username นะครับผมนะอีเมลแล้วก็ password นะครับผมนะแล้วก็ confirm password อีกหนึ่งรอบนะครับผมนะ นะ พอเรา confirm password เสร็จนะครับก็ให้เรานะทำการนะครับ กดนะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม และให้เราทำการกด register เลยแล้วหลังจากนั้นก็สามารถล็อกอินได้เลยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมล็อกอินกันเลยนะครับผมนะแล้วเราไปดูรายละเอียดกันใน โอ้ พอเข้ามานะครับนี่นะครับก็จะเป็นหัวขุดที่เราขุดนะครับอ่ะเต็มร้อยไปเลย นี่นะครับหัวขุดของเรานะครับนี่ สุดยอดมากเลยครับอันนี้ก็ขุด BTC ไปอยู่นะครับนะถ้าหัวขุดตรงนี้มันจะเป็น ไม่ฟรีนะครับสามารถขุดได้หลายเหรียญเลย แล้วตรงตรงนี้ก็จะมีการซื้อพลังงานการขุดด้วยนะครับก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครที่จะลงทุนก็ศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเว็บ จะบินตัวไหนแล้วก็ จะไม่ไม่รู้ว่าจะจ่ายจริงหรือเปล่าสามารถลองมาขุดกันฟรีก่อนได้นะครับรับแรงขุดฟรีนะครับผมนะโอเคสำหรับส่วนของตรงนี้จะเป็นผู้อ้างอิงนะครับก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะตรงนี้ก็เป็นการสมดุลนะครับแล้วก็ตรงถอนถอนก็ ขั้นต่ำก็จะน่าจะบอกหมดแหละนะ วิธีถอนก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าไปแค่นั้นนะครับผมนะแล้วก็แบบมีการติดต่อ ของเขาด้วยนะ นี่ก็ใส่ชื่ออะไรไปตรงนี้ก็จะเป็นราคาที่เกี่ยวกับการซื้อแรงขุดก็ไม่แนะนำเลยนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับของเขานะ ก็จะบอกหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็คำถามที่พบบ่อยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่สิ นี่คำถามที่พบบ่อย ขั้นต่ำในการถอนใช่ไหม ขั้นต่ำในการถอนเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ขั้นต่ำในการถอนนะครับอยู่ที่ตามนี้เลยนะครับถ้า BTC ที่ผมขุดอยู่ก็ประมาณ หนึ่งประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง BTC นะครับผมนะก็สามารถลองมาขุดได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับผมนะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับถ้าแบบฟรีนะคือคือไม่ต้องเติมอ่ะ ก็นั่นแหละครับสามารถมาขุดกันได้นะครับผมนะส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ จ่ายไปแล้วแล้วก็ลงทุนไปแล้วโอ้โห เยอะอยู่นะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็สามารถขุดแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมนะ ลองมาขุดกันไปฟรีๆนะครับผมนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับผม